สนใจกูสนใจกู
ระวัง
ปล่อยมึงสนใจกู สนใจกู
จ๊อบเอามึงก็เป็นเหมือนกันนี่ เรียบร้อย
มึงก็เป็นเหมือนกันนี่นิวไทป์อะ
ว่า
มันจะตายหลายตัวไอ้เหี้ย
แตก
ไป
เฮ้ย
ไป
คิวอีกคิวนึง
Let's go Let's go
กูเดี๋ยวกูไปหาเอง
มีคนเล็งกูบนหลังคากูบอกก่อนเลยเฮีย
อยู่ตรงนั้นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เสือก กูอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ย
พูดมาก
ลูบูลลี่ลูบูลลี่
ผมผิดไปแล้วครับ แล้ว เหี้ยใครลาดกู
กู
เฮ้ยกิมลาดกู
โอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ
มันอยู่ในโรง
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไม่โดนคุยเลยเลยแล้วโดนไอ้เหี้ยพอแม่ง
มึงตายเออ
ใคร
โอ้ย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 
กู
คุยอะไรสัตว์
ว่าแล้วว่าแล้ว นี่นี่ดีบุ๋มโดนกูฆ่าเลย
แจกไปสองตัวเนี่ยโทษที
เฮ้ยเฮ้ยดีดีอันดีดี
ไอ้
ดีว่ะ
อันเป็นหัวเลย
มีตัวลงใต้ดินเป็นตัวหนึง
กระสุนสีชมพูเมื่อกี้สนุกไปเจ้า
ไม่อยากไม่อยากตาม
เลย
มันอยู่ในโรงเครื่องบินแถวนั้นเนี่ย
เอ
เฮ้ยอันเป็นเอส
อันเกิดบ้าน
ไอ้เหี้ยอย่าไปใกล้มันไอ้ไอ้โซโครก
แอบแอบไว้อ่านแอบไว้อ่านเราเวลาหมดก่อน
ได้เลยได้เลย
ไม่ใช่เอสแบบนั้นไอ้สัส
ไม่จ๊อบอย่าเข้ามา you you shall not pass
เฮ้ย you can't stop me โอ้ย
you underestimate my power
มันยิงแม่งกันจากวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนมึงรีบปลุกเข้าไปมึงดูกูตายอยู่หรือไงเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ ไอ้เหี้ย
โอ้
เหมือนกูยิงโดนใครไม่รู้น้องพรนี่
อะไรบ้า
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรอยู่นี่อ่ะ
เฮ้ย
ในสาระเนี่ย
กูไปเหี้ยกูไปแล้ว
เจ็ดกู
สวย
ไอ้อันหายไปไหนแล้ววะ อันอยู่ไหนวะ
หนีละ
สนใจกูสนใจกู
ระวัง
ปล่อยมึงสนใจกู สนใจกู
ชิดชิดชิด
จ๊อบเอามึงก็เป็นเหมือนกันนี่
มึงก็เป็นเหมือนกันนี่นิวไทป์อะ
อยู่ที่ไหน
น่าอยู่คนเดียวตัว
What did I do to deserve this
คิวดี
กูขาแตก
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ตาบอด Gundam อ่ะเอาเอาไปใส่ในห้อง เอาไปใส่ในห้องไอ้พวกไอคิวอ่ะห้องไอพีอ่ะ
เออ
เออเออเออแล้วมันจะได้ใช้ได้ด้วยกันด้วยเอ้ยแต่พรีเมียมจะหมดแล้วนะ
กูยังไม่
ไอ้เชี่ยนะเดี๋ยวว่ามาใส่ห้องนี้ก็ได้
ไอ้จ๊อบว่ะเอาไอ้จ๊อบดิ
เอาบีทูบอร์ดแล้วเดี๋ยวกูจะเอายูนิคอร์นมาใส่ยูนิคอร์น
เฮ้ยกัน
เออเนี่ยก็กูให้จ็อบไปแล้วให้มันไปใส่
อย่าใจร้ายกับผมเลยนะครับ
มึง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 
ไมเม
มึงทำอะไรอ่ะ
เอาเอาเหี้ยแล้วกูไปต่อด้วยโคตรเหี้ยเลย
มันเป็นแผนยังไงล่ะ
ไปค่ายคิว
มันหมา
ไม่อย่าทำอย่างนั้น ยูกูเดียว
แผนหายต่อหมายใส่ไอ้เหี้ยวืด
อะไรแกยิงอะไรฉันตะกี้
เอ้ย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 
ไอ้
โอ้เป็นไงคือทีม
เป็นไงล่ะถอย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 
ทีมโหดได้เพราะกูล้วนๆแหละ
เออไอ้ควาย
ไอ้จ๊อบทั้งไอ้
มึงมึงยิงให้มันโดนโดนดิไอ้เหี้ยเจ้า
ยิงมันยิงมัน
รอดรอดกูรอดไอ้ควายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย target มาแล้ว target มาแล้ว Haruto くん
มึงคิดว่ากูจะฟันสินะ
ลาก่อยเยี่ยม
นี่แหละเทคนิคไอ้ไว้หลอกไอ้พวกเคาน์เตอร์ละพุ่งไปเหมือนจะฟันแต่ไม่
เฮ้ยมึงโอนหัวกิวไว้กูเลยไอ้เหี้ย
โอนเหี้ยเลยนะ
ดูอันดับดีเอ้ยกูอันดับสี่นะเว้ยจากแปดคนเหี้ยที่โหลของทีมไม่หว่า
เกือบโลเลย
ที่ห้า
เกี่ยวไว้ Help
ตูมอ้าวใครตันไว้สัตว์
โอ้
เยอะแยะ
กูโดน
speedrun กันลิง
ไอ้เหี้ยมันทำสีเหมือนกาโอไกก้าเลยวะ
เออแล้วแม่งยิงเลเซอร์ไอสัตว์เมื่อกี้ตกใจหมด
ล้มกันให้หมด
ไอ้เหี้ยมันก็เลยทำแม่มึง
เอ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดเตะเต็มเลย
มันหลอกกับหุ่นนะพี่อะไรกันวะอ๋อตาย
โอ้ยใครตันกู
มันจะเอาหุ่นมาดีกันเนี่ยโอ้
โอ้เล่นหุ่นมันเลยพี่บุ๊ค
เอ็น ที อาร์ หุ่นมัน
เอ็น ที อาร์
ไอเกมบัง
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูกูทำกูทำกูทำ
ไม่ทัน
เอาไอ้สัตว์
ละ
ไอเกมเกือบไปเฮีย
ก็ชาก็ชาก็ชาเรื่องนี้มันสนุกเลย
โอ้เชี่ยโอ้เชี่ยโดนตัดตกมา เออเฮือ นี่บุกช่วยด้วยกูขาแตก
กูมาแล้วไอ้คิว้
โอ เออโดนลอยมา
อ้าว
อีกตัว
โอ้เหลือกูคนเดียว
เออเหี้ยลืมกล่อง
กลับบ้านมาเลย
โอ้กูจะตายก่อนนะเดี๋ยวกูจะตายแล้ว
บังไอ้บูบังไอ้บู
โอ้ขากูแตกไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
โอ้ระเบิด
มึงสู้จะ
โอ้โน เรายังชนะอยู่เรายังชนะอยู่
มึงจะรีบเอ๊ะหนีกันตั้งแต่นาทีกว่าเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
รีบรีบไอ้เหี้ยรีบ
มีตัวไหลกู
ไอ้แชมป์จะตายแล้วไอ้แชมป์จะตายแล้ว โดนนำแล้วไอ้เหี้ย
น
ก็ท่อ
เราเรานำเรานำเราน
มันเลือดน้อยเยอะ
นำก็เหี้ยมันนำแล้ว
เรานำก็เหี้ยแล้ว
ำเรานำเรานำไอ้เหี้ย
ไอ้นัทตกเล
เอาเลือดน้อยเยอะไอ้ฝั่งนู้นเลือดน้อยเยอะกว่า
แล้วไง
โอ้ยเหี้ยกดผิดชิบหายกูไปกดเคาน์เตอร์ เออร้อยเลย
เป็นล่างเป็นล่าง
อเล็กซี่ช่วย
ยิงอยู่
มันควรจะเท่าไหร่วะ
ก็ประมาณนี้
ไม่ได้บอลเย็ดตูดมัน
เร็ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เย็ดมันเลย
เอื้อ
ทำเหี้ยอะไรกันวะไอ้เหี้ยห้องข้างบนนั่นนะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ำอัปปะตุคำโอ้ไม่ตายไม่ตาย
มันลุงลังขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ชิตโอ้ชิต
แน่นอนสิวะ
ปืนไฟฟ้ามันเท่งเลยฮะ มันเล่นอะไรกันวะไอ้เหี้ย
อยากได้ก็เปิดตู้ปืนสิ
เกมนี้ไม่สนุกเลยว้าอูเบบี้
อเล็กซิสอเล็กซิสไม่ชนะไรเวล
เบบี้อะไรบอกที่หนึ่งไอ้เหี้ยใครจะไปชนะมันวะแม่เย็น ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยนะขายหน้ามาไอ้เหี้ย
โคตรควายไอ้ไรบอกมา
ไอ้นัทมึงทำให้ทีมดูแย่
แม่ ไอ้ควายเอ้ย มันมันอ้อมหลัง นี่นี่ทำเหี้ยอะไรคิว
จุก
นะ
จุกมาสเตอร์รู้ไหม
กูเหี้ยอะไรเดี๋ยวว้าวกันดั้มเออ
จุกมาสเตอร์ จุก
ไอ้เจ้าดิบู
เอาเคาน์เตอร์ไปแล้ว
จามช่วยกูด้วย
มึงเป็นตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต่อยแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอากดผิดไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยอะไรมันเต็มไปหมดเลยบ้าง
เตรียม
แบบนี้
อย่าทำอะไรกูเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องพลิกเกมเราต้องพลิกเกม
ไอ้จอ มึงพลิกอะไรกูพลิกแล้วไอ้ควาย
พลิกแม่มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู
เออ
เฮ้ยมันเกิดไอคิวมันเกิดมันเกิด
สวยกูมีพวกพ้องคุ้มกันเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่อยากอยู่ตรงนี้โอ้บินลงก่อน
หลังเข้า
ถูกตรงไหนวะ
เป็นหุ่น
ข้างบนข้างบน
ไอ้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 เหี้ยเลย
ตาย
กูมีพวกพ้องคุ้มกันเว้ย
ชิดชิดชิด
ไอ้เหี้ย
จ๊อบเอ้ามึงก็เป็นเหมือนกันนี่ เรียบร้อย
มึงก็เป็นเหมือนกันนี่นิวชัดใช่ไหม
ไอ้พวกด้วยขาแตก
กูมาแล้วไอ้คิว
โอ้ ดาบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวกูเล่นมันเองกูเล่น
เอาฟันเนลกูไปแดก
ไอ้เหี้ยอ้วนนี่ตายยากจังเลย
เอสเอไม่น่ารำคาญสุด จ๊อบทำไรอ่ะ
เฮ้ยกูเป็นเหยื่อล่อยังไงล่ะ
เฮ้ยไอ้มันไม่ได้
รันกูโยดี
น้ำเหี้ย
รันกูโยดี
ลิงโง่
รันกูโยดี
เฮ้ยมาดิมาดิ
เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ได้บุกมันจะฆ่ากู
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน
เร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไอ้
เอา
ไอ้จ๊อบมันแอบ
นี่ไงสัตว์นี่ไง
ไอ้จ๊อบมันจุกว่ะ ไอ้จ๊อบ
มันจะตายหลายตัวไอ้เหี้ย
จ้าแตก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตาย
คิวอีกคิวนึง
Let's go Let's go Let's go boy Let's go Oh baby people.
เฮ้ย
ไม่เอาคอที่ไอ้นี่สัตว์